สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนรู้ภาษาไทยเรื่องของคำอุทานกันนะคะ นักเรียนคำอุทานเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยนะคะ มาดูกันว่าคำอุทานมันมีอะไรกันบ้างค่ะคำอุทานนะคะ นักเรียนมันคือคำที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์และความรู้สึกต่างๆของผู้พูดนะคะ ในขณะที่ตกใจ ดีใจ เสียใจ ประหลาดใจ หรืออาจจะเป็นคำที่ใช้เสริมคำพูด เช่นคำว่า อุ๊ย อาย วายกรีดนะคะ อุ๊ย เอ๊ะ วาย โท อนิจจา อ๋อ เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างเช่น โอ้โห วันนี้คุณแม่สวยจังนะคะ อุ๊ย นี่ไข่อะไรกัน ว้าว ผักน่ากินมากเลยนะคะ คำอุทานจะต้องเข้ากับอารมณ์ในตอนนั้นนะคะ คำเหล่านั้นจะต้องเข้ากับอารมณ์ด้วยนะคะ ส่วนชนิดของคำอุทานนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 2 ชนิดเลยนะคะ 1 ก็คืออุทานบอกอาการ และ 2 ก็คืออุทานเสริมบทค่ะสำหรับอุทานบอกอาการนะคะ เป็นคำอุทานที่เปล่งออกมาเพื่อให้รู้อาการต่างๆของผู้พูดนะคะ เช่น อาการดีใจ เสียใจ ตกใจ และประหลาดใจนะคะ หลังคำอุทานมักจะมีเครื่องหมายนี้เลยค่ะ เขาเรียกกันว่าเครื่องหมายอัศเจรี หรือที่ทุกคนเข้าใจกันว่าเป็นเครื่องหมายตกใจนั่นเองค่ะดูตัวอย่างนะคะ ฮึม อย่าให้เจอนะ โอ้ อย่าวิ่งนะ อ้อ คิดออกแล้ว นักเรียนลองมาศึกษานะคะ ว่าคำอุทานในแต่ละอารมณ์เนี่ยเขาจะพูดกันว่าอะไรบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่น อารมณ์ตกใจเราจะพูดว่าอะไร อุ๊ย ว้าย ใช่ไหมคะ ประหลาดใจล่ะคะ เอ๊ะ หืม หา โอ้โห รับรู้เข้าใจอุทานว่าอะไรกันคะ อ๋อ อ้อ อ๋อ เจ็บปวดล่ะคะ จะพูดว่าอะไร โอ๊ย โอย อุ๊ย ดีใจอะคะ เย้ ชัยโย นะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น โอ้โห ซูชิอร่อยจัง เอ๊ะ อะไรอยู่ในกล่องของขวัญนนี้นะ ต่อมามาดูตัวอย่างอุทานบอกอาการกันเลยนะคะ ฟ้าผ่าดังเปรี้ยง เย้ มีวัคซีนรักษาโควิดแล้ว ระเบิดดังตูม อุทานบอกอาการจะมีพยางค์น้อยนะคะ ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่มันจะสั้นๆนะคะรู้สึกปวดท้องล่ะ โอ๊ย ปวดท้องจังเลย รู้สึกสงสัย เอ๊ะ นั่นอะไรกันน่ะ รู้สึกแบบตื่นเต้น ว้าว อร่อยจริงๆเลย ต่อมานะคะ ว้าย งูเข้ามาในบ้าน รู้สึกตกใจนะคะ รู้สึกสงสัย เอ๊ะ ใครเอาเงินหลังตู้เย็นไปนะ รู้สึกสงสาร โอ้ ไม่เป็นไรแล้วนะเจ้าแมวน้อย รู้สึกตกใจ ตายแล้ว ทำไมแผลเลือดไหลขนาดนี้ รู้สึกโมโห น้อยแน่ ทำผิดแล้วไม่ยอมขอโทษ ประเภทที่2นะคะ เป็นคำอุทานเสริมบทค่ะ คำอุทานเสริมบทนักเรียนจำไว้เลยว่ามันไม่มีอัศเจรีนะคะ มันไม่มีเครื่องหมายตกใจนะคะ ไม่มีอัศเจรี ไม่มีเครื่องหมายตกใจ คำอุทานเสริมบทเป็นคำอุทานที่ใช้เป็นคำสร้อยหรือคำเสริมบทต่างๆ คำอุทานประเภทนี้บางคำเสริมคำที่ไม่มีความหมาย เพื่อยืดเสียงให้ยาวออกไป บางคำก็เพื่อเน้นคำให้กระชับหนักแน่นขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่น รถ ถ้าเกิดเป็นรถธรรมดานี่ไม่ใช่อุทานเสริมบทนะคะคำว่ารา ถ้าเกิดมีคำว่ารามาเสริมอันนั้นแหละค่ะคืออุทานเสริมบทก็คือรถรา หนังสือหนังหา ถนนหนทาง นักเรียนศึกษาคำอุทานเสริมบทต่อมาเลยนะคะ กระดูกกระเดี่ยว กินข้าวกินปลา พยายามอ่านพร้อมๆครูนะคะ แห่งหนตำบลใด อาบน้ำอาบท่า ร้องห่มร้องไห้ หัวร้างข้างแตก ส้มสุกลูกไม้ ลูกเต้าเหล่าใคร ดื่มน้ำดื่มท่า ได้ดิบได้ดี ถนนหนทาง บ้านช่องห้องหอ เทือกเถาเหล่ากอ หนังสือหนังหา จุดหมายปลายทาง ไร่นาสาโท สิงสาราสัตว์ โกหกพกลม ผ้าผ่อนท่อนสบาย เลขผานาที ปืนผาหน้าไม้ ต่อมานะคะมาดูประโยคกันบ้างนะคะนักเรียน คุณย่าของฉันชอบไปวัดไปวา เด็กสองคนนี้มีเทือกเถาเหล่ากอมาจากไหน หลวงพ่อไปบิณฑบาตแห่งหนตำบลใดมาบ้างเจ้าคะ คุณปู่ของฉันมีไร่นาสาโทมากมาย บ้านนี้มีผีเผลอที่ไหนกัน วัดวาอารามที่นี่วิจิตรงดงามตระการตา กลับจากทำงานมาเหนื่อยๆไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะลูก จะเดินจะนั่งก็ระวังหน่อยลูก ผ้าผ่อนท่อนสบายยับยุยี่แล้ว บ้านช่องห้องหอสะอาดเรียบร้อยดีจังเลย ปู่กระดูกกระเดี่ยวไม่แข็งแรงชอบปวดหลังเป็นประจำ ลูกชายของป้าแม้นเป็นหมอได้ดิบได้ดีแล้วนะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นตัวอย่างของคำอุทานเสริมบทค่ะ